วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวง ประจำเดือนมกราคม 2566 ร่วมกับการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อติดตามการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ รายงานการคาดหมายลักษณะอากาศ เพื่อให้เกษตรกรบนพื้นที่สูง บริหารจัดการเกษตรอย่างเหมาะสม อีกทั้งปีนี้ได้ประสานความร่วมมือกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 และโรงพยาบาลเทพรัตนเวชานุกูลเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา เตรียมดำเนินการบำบัดรักษาฟื้นฟู และช่วยเหลือด้านอาชีพ แก่ผู้ติดยาเสพติด ในพื้นที่อำเภอแม่แจ่ม มีศูนย์พัฒนาโครงการหลวง ปางอุ๋ง แม่แฮ และทุ่งหลวง วางแนวทางด้านการติดตามช่วยเหลือ พัฒนาอาชีพ และสนับสนุนทุนประกอบอาชีพ แก่ผู้ที่ผ่านการบำบัด รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนการป้องกันในกลุ่มเยาวชน และได้นำคณะสื่อมวลชนศึกษาดูงาน ด้านการพัฒนาทางเลือก เพื่อการแก้ไขปัญหายาเสพติด ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาในการปลูกฝิ่น โดยได้ปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่เขตหนาวทดแทน และมีการดำเนินงานด้านป้องกันยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ในช่วงบ่ายองคมนตรีร่วมประชุมกับคณะกรรมการอำนวยการโครงการพัฒนาระบบการจัดเก็บวิเคราะห์ และการเข้าถึงข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data ของมูลนิธิโครงการหลวง โดยความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยต่างๆ เพื่อติดตามความก้าวหน้าในการพัฒนาระบบคลังข้อมูลขนาดใหญ่ต่างๆ รวมทั้งการจัดตั้งการบริหารจัดการข้อมูล เพื่อให้มีมาตรฐานรองรับในการนำข้อมูลมาใช้งานตามข้อบังคับหลักกฎหมายและหลักสากล โดยสำนักงาน กสทช. สนับสนุนการจัดสร้าง Data Center ซึ่งมีอุปกรณ์เทคโนโลยี ทั้งระบบการสื่อสาร และระบบบริหารจัดการข้อมูลที่มีความปลอดภัยและทันสมัย เพื่อให้เป็นคลังข้อมูลการพัฒนาพื้นที่สูงที่สำคัญ และเชื่อมโยงข้อมูลเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก อาจจะส่งผลต่อการพัฒนาภาพรวมของประเทศได้ในอนาคต